สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันนะคะกับรายการผู้หญิงคิดเป็นนะคะมาพบกันวันนี้ค่ะกลางสัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะนุกมีเรื่องราวมากมายค่ะเกี่ยวกับแฟชั่นนะคะเรื่องของความงามและเรื่องความรู้ทั่วไปนะคะที่จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะในทุกๆวันนะคะรายการของเราก็จะมีประเด็นคำถามค่ะที่ชวนให้คิดนะคะแล้วก็ร่วมส่งมาตอบคำถามนะคะร่วมชิงของรางวัลกันด้วยนะคะคำถามวันนี้มีอยู่ว่าคุณใช้เวลาทำผมเนี่ยต่อวันเนี่ยกี่กี่นาทีนะคะหรือบางคนอาจจะทำเป็นชั่วโมงก็ได้นะคะก็สามารถที่จะตอบมาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะพิมพ์ บี พี ตัวใหญ่นะคะตามด้วยคำตอบของคุณค่ะแล้วส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะคำถามของคุณส่งมาถึงเรานะคะแล้วก็ในวันศุกร์เราจะมีการสุ่มนะคะรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้รับ บี เอส ซี นะคะไปท่านละหนึ่งรางวัลเป็นเครื่องสำอางสวยๆนะคะเพียงแค่ตอบคำถามมาเท่านั้นเองนะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทำผมต่อครั้งเนี่ยกี่นาทีนะคะอาส่งมาบอกกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีคลิปวิดีโอนะคะที่จะช่วยทำให้สาวๆเนี่ยประหยัดเวลาในการแต่งตัวและเวลาทำผมด้วยนะเอาละค่ะในช่วงหน้ากันบ้างนะคะช่วงหน้านุกมีเรื่องราวมาฝากค่ะเอาใจคุณหนุ่มๆหรือว่าคุณสาวๆที่อาจจะชอบมองผู้หญิงเซ็กซี่นะคะวันนี้นุกมีการจัดอันดับค่ะสาวเซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยนะคะจากนิตยสาร เอช เอฟ เอ็น กันด้วยนะคะและนอกเหนือจากนั้นนะคะเรื่องราวของสุขภาพค่ะวันนี้นะคะโรคเริมหลายๆคนเนี่ยอาจจะตกใจว่าเอ้ยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่จริงๆแล้วถึงแม้คุณจะโสดหรือยังไม่มีเพศสัมพันธ์ก็เป็นเริมได้เอ๊ะจะเป็นได้ยังไงต้องติดตามกันในช่วงหน้าเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนค่ะ